เริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไป ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ นั้นปิดบวก หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนบวกในวันจันทร์ ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่นักลงทุนนั้นจับตาการกล่าวสุนทรพจน์ของนายเจอโรมพาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐในการประชุมที่เมืองแจ็กสันโฮลรวมทั้งการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตในสัปดาห์นี้ครับทุกท่าน ภาวะการซื้อขายในตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นยังคงเป็นไปอย่างคึกคักโดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และก็ NASDAQ ปิดในแดนบวกติดต่อกันเป็นวันที่ แปด แล้ว ซึ่งเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งดัชนีดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และก็ NASDAQ นั้นต่างก็ปรับตัวขึ้นเป็นรายสัปดาห์ที่แข็งแกร่งที่สุดในปีนี้เลยครับโดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ และก็มีความหวังว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกันยายนครับ นักลงทุนจับตาการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็กสันโฮล รัฐไวโอมิง ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม โดยนายเจอโรมพาวเวล ประธานเฟดนะครับจะแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจในวันศุกร์ ช่วงเวลาก็คือ สามทุ่มตามเวลาประเทศไทยบ้านเรา ซึ่งนักลงทุนต่างก็คาดหวังว่านายพาเวลนั้นจะส่งสัญญาณเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับ นายพอลนอนเต้ นักกลยุทธ์ด้านการตลาดจากบริษัท Murphy and Sylvest ในรัฐอิลลินอยส์ได้คาดการณ์ว่านายพาเวลนั้นอาจจะเน้นย้ำถึงมุมมองที่ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐกำลังชะลอตัวลงนะครับ สู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ และเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ก็กำลังดำเนินไปได้ด้วยดีเลย ซึ่งการแสดงความเห็นดังกล่าวนั้นอาจจะทำให้ตลาดตีความว่าเฟดนั้นมีความพร้อมที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนครับ ทั้งนี้นะครับนักลงทุนเมื่อคืนที่ผ่านมามีผลสำรวจ โดยนักวิเคราะห์ซึ่งจัดทำโดยสำนักข่าวรอยเตอร์เขาบอกว่าเฟดมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยจำนวน สาม ครั้งในปีนี้เลยนะครับ ก็คือครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และก็คาดว่าสหรัฐนั้นจะสามารถหลีกเลี่ยงภาวะเศรษฐกิจถดถอยไปได้เนื่องจากเงินเฟ้อชะลอตัวลง และก็ช่วงเย็นๆของเมื่อวานนี้ครับก็มีบทวิเคราะห์ของ Goldman Sachs ออกมา มีระบุเอาไว้นะครับว่า Goldman Sachs นั้นได้มีการปรับลดความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจของสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในปีหน้าลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือความเป็นไปได้นะ จากของเดิมเนี่ยคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่เขาคิดว่าเศรษฐกิจน่าจะถดถอย แสดงว่าตัวเลขที่ลดลงนี่คือมันดีหรือไม่ดีคุณ ดีครับดี ดีตรงที่ว่าเศรษฐกิจของอเมริกามีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยลดน้อยลงนั่นเองครับทุกท่านนอกจากนี้ถ้าเราไปพูดคุยกันถึงเรื่องการเมืองนะครับในสหรัฐซึ่งแน่นอนว่ากำลังร้อนแรงเลยครับทุกท่าน จะมีการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตในสัปดาห์นี้โดยประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเตรียมกล่าวปราศัยเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับส่งไม้ต่อให้กับนางคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีในการเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตเพื่อดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในศึกการเลือกตั้งประจำเดือนพฤศจิกายนครับทุกท่าน คือยังไงนะครับ คุณลุงโจไบเดนนี่เขาจะไม่ลงสมัครแล้วใช่ไหมคุณครับไม่ลงแล้วล่ะครับเหลือแค่นางคามาลาแฮร์ริสทางฝั่งของเดโมแครตถ้าฝั่งของรีพับลิกันสีแดงก็จะเป็นอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของเราครับตอนนี้ผลโพลล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหนักทุนครับ พอได้นางคามาลาแฮร์ริสมาเนี่ยผู้ที่ยังมีความสามารถนะครับในการดำเนินกิจการการช่วยเหลือประเทศต้องบอกเลยว่าคะแนนสูสีกับลุงทรัมป์มากๆเลยนะครับเมื่อคืนนี้ผมดูโพลผลสำรวจจากสำนักข่าวต่างๆอยู่ครับก็น่าสนใจนะนักทุนนะโพลที่แบบว่ามาสูสีกันแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งเป็นตัวสะท้อนบอกเราเลยว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกาหรือว่าใกล้ๆกับเดือนนั้นเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยจะมีความผันผวนแน่นอนเพราะว่าคะแนนความนิยมของทั้งสองฝั่งเนี่ยใกล้ๆเคียงกันเลยครับดังนั้นจับตาดูนะแล้วมันจะกระทบทองไหมครับคุณเรื่องของการเลือกตั้งกระทบ จะกระทบทองคำก็ต่อเมื่อกระทบกับตลาดหุ้นก่อนถ้าตลาดหุ้นเล่นเรื่องประเด็นการเมืองทองคำจะเริ่มมีผลด้วยอ๋อแสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมเขายังไม่เล่นกันถูกต้องครับยังไม่มีผลอะไรกับราคาทองคำของเรานะต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับโอ้ใครบายเอาไว้ไม่ค่อยดีตัวผมเองนี่ก็มีอยู่สามไม้เป็นมรดกเจ้าคุณปู่สามไม้เป็นไงคุณลบหมดเลยทั้งสามไม้ <laughs> นะครับแหมไปบายน้ำมันเอาไว้แต่ดีหน่อยนะถือได้นะครับผมไม่มีอายุสัญญาอ่ะเรามาดูข่าวที่สำนักข่าว InfoQuest รายงานกันครับทุกท่าน สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดร่วงลงเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ เลยในวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังมีสัญญาณบ่งชี้ว่าการผลักดันข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาอาจจะประสบความสำเร็จและนำไปสู่สันติภาพในตะวันออกกลางนอกจากนี้ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนนั้นอาจจะส่งผลให้อุปสงค์น้ำมันอ่อนแอลงไปด้วย พอฟังแบบนี้แล้วขาบายน้ำมันรู้สึกสิ้นหวังใช่ไหมครับผมก็เลยรีบไปหาข่าวว่าตกลงแล้วข้อตกลงการหยุดยิงนี่ไหนเขาบอกว่าจะประชุมในวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วตกลงนี่คือตกลงกันได้แล้วเหรอครับคำตอบก็คือว่ายังไม่ได้ คือแนวโน้มที่ดี หรือว่าแนวโน้มเชิงบวกเกิดจากการที่ทางฝั่งของประธานาธิบดีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับผู้นำของประเทศอิสราเอล ออกมาคล้ายๆกับตกลงนะครับคล้ายๆกับว่ายินยอมเงื่อนไขกับทางฝั่งของสหรัฐด้วยแต่ทีนี้ ผู้นำขออภัยครับนั่นถือครับเป็นหนึ่งทางฝั่งของฮามาสได้ออกมากล่าวนะครับ ว่านายแอนโทนีบริงเคนนะครับของทางฝั่งอเมริกาบอกว่านายกเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยได้นะครับยอมรับข้อเสนอแล้ว แต่ มันไม่ได้หมายถึงว่าทางฝั่งของเราซึ่งก็คือฮามาสยอมรับข้อเสนอหรือว่าตกลงอะไรเลย นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าข้อตกลงการหยุดยิง ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะ เขาแค่ ยินดียินยอมกับทางฝั่งของตัวแทนพูดง่ายๆคือคุยกันเอาเองนะครับแต่ทางฝั่งของฮามาสซึ่งเป็นคู่กรณีหลักสำคัญยังไม่ได้ตกลงด้วยเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าขาบายน้ำมันดิบเนี่ยไม่มีโอกาสแล้วคุณหมดแล้วผมคิดว่าพูดอย่างนั้นทีเดียวก็ยังไม่ใช่นะครับมองว่าสถานการณ์ยังไม่ค่อยแน่นอนไม่งั้นทองเนี่ยร่วงไปด้วยแล้วล่ะแต่ตัวหลักที่กระชากราคาน้ำมันลงมาเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องราวของเศรษฐกิจจีนซะมากกว่าเวลาเจอเรื่องราวของประเทศจีนน้ำมันจะร่วงแรงนะครับแต่หลังจากนั้นก็จะสามารถฟื้นตัวได้เองครับเพราะฉะนั้นบริหาร Money Management ให้ดีๆสู้เท่าที่ เอ็ม เอ็ม ตัวเองไหวนะส่วนใครจะเทรดยาวมองว่ายังสามารถเทรดได้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่สำหรับน้ำมันดิบหน้าบายครับโอเคแล้วก็ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะเมื่อคืนนี้ก็ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้นะครับทางสำนักข่าว InfoQuest ก็บอกว่าราคาทองคำนั้นยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานอยู่ครับนักลงทุนขอบพระคุณครับนี่คือการสรุปข่าวของเราครับทุกท่าน
ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน Wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน ห้า นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ ห้า นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะแต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้วอันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียวเปิดบัญชีให้เรียบร้อยวิธีการเปิดบัญชีนั้นหาดูได้จาก YouTube เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการ สร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับ มันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับนักทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัส เอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่น เรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนักทุนเทรดพลาด เงินทุนหมดแล้วหนึ่งร้อยโบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับ และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะ ตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ Ultra Low ครับนักทุนครับ Ultra Low เนี่ย spread ทองคำจะถูก และก็ฟรี swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว Standard เลยนะครับ จะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก เจ็ด เหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้ วันพรุ่งนี้เงิน เจ็ด เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะ ส่วน Ultra Low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณ สาม เหรียญครับ นี่คือความต่างกัน เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ นักทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลย ทั้งในมือถือเอง และก็ในคอมพิวเตอร์ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้ แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้ว โปรดป้อนที่นี่ ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก มันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้ กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับ ซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆ พิมพ์คำว่า K R U P A O คูเปาหนึ่งสองสาม แค่นี้จบครับ และนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับ ใช่ครับ จบแล้วครับ แค่นี้เลยครับ เพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไป อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย ไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นนักทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่า เอ๊ะ เลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่า มันมีวิธีการตรวจสอบไหม มีสิครับ วิธีการตรวจสอบง่ายมาก โดยปกติเวลานักทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับ เขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักทุนครับ ส่งไปแจ้งกับนักทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะ และถ้านักทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืน จะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับ เขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับ แค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่าย ๆ เลย แล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับ วิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะ นี่เลยครับนักลงทุนครับ เวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักลงทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะ เห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้อ่ากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับ แล้วเวลานักลงทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะ เมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริง ๆ เลยก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัส เออตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมเทรดน้อยครับ แต่ถ้าเป็นของนักลงทุนบางคน อย่างน้องสาวผมเทรดเยอะ เขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณ แปดสิบ เหรียญร้อยเหรียญเลย แต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะ อ่ะโอเคครับ ฝากทุกคนไว้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม